อ่ะมาดูวิธีการเติมน้ำยาแอร์โดย โดยที่เราไม่มีตาแมวนะครับ การที่เราไม่มีตาแมวนะก็มีหลายวิธีนะครับโดยสเปคของรถ ทั้งการวัดอุณหภูมิฝั่งเข้าออกนะครับ วัดแรงดันควบคู่กันไปด้วยดูคู่มือเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับวิธีของช่าง เป็นวิธีปฏิบัติแล้วกันเนาะ นะครับเขาก็จะใช้วิธีเทียบ นะครับเทียบกับรถรุ่นอื่นๆนะครับโดยวัดกันเป็น เป็นน้ำหนักนะครับอย่างรถทั่วไปเนี่ยรถซีดานทั่วไปอ่ะการเติมน้ำยาจะอยู่ราวๆสักสาม สามจุดห้าขีดไม่เกินสี่ขีดนะครับถ้าเป็นรถรุ่น รุ่นรุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับจะเติมนี้แหละประมาณสามขีดกว่า ทีนี้คันนี้ประมาณสามขีดกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าสามขีดกว่าๆโดยไม่มีตาแมวเนี่ยผมจะปิดตาแมวไว้นะครับ ว่ามันจะพอดีไหมนะ อ่าคือมีน้ำยาวิ่งแล้วก็มีฟองใหญ่ๆอยู่นะครับตามตามตามหลักที่เราตั้งไว้นะครับ เรามาดูว่าแต่ที่ผมมีกิโลนะเดี๋ยวเราจะยกถังวางลงไปแล้วเราก็เทียบมาจักรยานเอานะครับประมาณสามขีดครึ่งไม่เกินสี่ขีดโดยประมาณอ่ะเดี๋ยวดูว่าน้ำยาในตาแมวที่เราจะเทียบเนี่ยมันโอเคไหมมันพอดีไหมนะครับ ตอนนี้ในในรถเราไม่มีน้ำยานะครับ นะผมไปเอาถังวาง ตอนนี้น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าสาม สามกิโลกับอีกเก้าขีดนะ สามขีดครึ่งก็อาจจะลงมาอยู่ที่ อ่าเกือบครึ่งนะครับแต่จะยังไม่ถึงครึ่งนะ หนึ่งสองสามอ่ะ อยู่ที่ประมาณ สามสามโลครึ่ง นะเดี๋ยวเราจะต้อง รีน้ำยาไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสามกิโลครึ่ง อ่ะเดี๋ยวดูว่ามันจะพอดีไหมนะครับขั้นตอนไล่ไล่อากาศไล่อะไรคงไม่อธิบายแล้วนะครับไปดูในคลิปได้เลยการต่อการอะไรนะครับ ตอนนี้ อ่าวาล์วต่างๆพร้อมแล้วนะครับ เปิดได้หมดแล้วเหลือแต่ มาที่วาล์วนะครับ อันนี้มีแรงดันอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ไม่มีน้ำยาแล้วอันนี้จะปล่อยน้ำยาเข้าไปแล้วนะครับ เปิดถังก่อน อ่า เปิดถังก่อนแล้วก็ปล่อยเริ่มปล่อยน้ำยานะครับ นะเดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้นะครับ อ่าลงมาหนึ่งขีดแล้วนะครับ อ่าผมต้องเคาะด้วยเพราะว่า มันตาชั่งมันไม่ได้เป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับ ต้องคอยเคาะเคาะให้มันกระดิกกระดิก อ่าน้ำยาลดลงไปตอนนี้ก็ประมาณสักขีดเกือบสองขีดละ อ้าวเกือบแล้วนะครับ น่าเกือบแล้ว นิดเดียว โอเคผมจะหยุดก่อน โอเคผมปิดวาล์วนะครับ อันนี้คือราวๆสัก สามขีด อ่าเห็นไหม อันนี้หยุดไปแล้วนะครับผมปิดวาล์วไปแล้วนะ เนาะ น่าจะใกล้เคียงแล้วแหละ ลงไปสามขีดครึ่ง เหลืออีกนิดนึงอีกนิดนึง นิดเดียวปื๊ดเดียว อ่าปื๊ดเดียวพอ ดูสิ โอเค เรามาดูตาแมวกันว่ามันโอเคไหม ความเย็นมาอย่าง ความเย็นมาแล้วนะครับ นี่ ตาแมวออกประมาณนี้นะครับ นะครับ ถือว่าโอเคเวลา เนี่ย นี่นะครับ ก็ถือว่า พอดีนะครับ แรงดันฝั่งไฮไม่เกิน ฝั่งโลก็กำลังดีนะ เนี่ยนะครับ สำหรับรถที่ไม่มีตาแมวก็ใช้วิธีชั่งได้นะครับประมาณ คำนวณเอานะฮะ รถแต่ละคันอาจจะแตกต่างแต่ว่าก็ไม่มาก สามขีดครึ่งถึงสี่ขีด เอางี้เราลองเป็นสี่ขีดดูนะครับ เดี๋ยวเราลองเป็นสี่ขีดก็ขึ้นมาอีก อีกขีดหนึ่งนะว่าดูว่าตาแมวมันจะเป็นยังไง เอาเปิดไป มาดู ไปไหมไปอีกนะครับ ไปได้อีกไปได้อีก เคาะดูนะครับ ต้องเคาะไปด้วยนะ อ่าโอเค เดี๋ยวไปดูตาแมวดู นั่นไง ตาแมวมันใสปิ๊งเลย นะแสดงว่าเยอะเกินไปนะครับ ใสปิ๊งแบบนี้ไม่ผ่านนะ เอ่อเพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่ราวๆสักสามครึ่ง นะครับเขาก็จะรู้ว่าอ่ารถประมาณนี้รถรุ่นนี้ ควรจะเติมกี่ขีด อ่าถึงจะพอดี ถ้าไม่มีตาแมวโอเคเดี๋ยวผมจะลดน้ำยาลงนะครับ เยอะไปเปล่า อ่ะ กลับมามีฟองบ้างนิดหน่อย นะลดเยอะไปนะครับเอากลับคืนมาอีกนิดนึง อ่า ให้อยู่ประมาณนี้แหละครับ โอเค นี่นะครับพอตกลงก็ประมาณสักสามขีดครึ่งกำลังดี โอเคนะครับก็เป็นอีกแนวทางให้สำหรับผู้ที่สนใจ หรือผู้ที่ กำลังจะฝึกหัดนะครับ เอาไปวิเคราะห์แล้วก็เอาลองเอาไป ปรับใช้กันดูนะครับมันอาจจะไม่ถูกต้องตามหลัก อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีนะครับแต่เป็นวิธีปฏิบัติ ที่ ช่างๆเขาใช้กันมานมนานนะครับเอามาเผื่อแผ่กันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ